กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC เมิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้สาวมีกะหลังจากเลิกโฮงเฮียนตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะมากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนเอื้อยพังเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮามากินตำหมากหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลย
อาบน้ำจะแป้งแล้วนะ อาจะแป้ง เออ อ่ะ ลองเด้อเลย
ตอนนี้แม่นกำลังตำแจ่วเนาะพี่น้อง หมากหุ่งเฮาเนาะ
บ้าผู้สาว
หมากหุ่งหน่วยใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย เฮากะตำมีหมด ตำแต่เคิ่งหนึ่ง
ผู้สาวมันเฮาแล้ว เออ ถือหมากหุ่งครับผม เออ เจ้าชี้นะกันนะ
มื้อนี้แม่นอ้ายสุริพลเฮาเป็นพ่อครัวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังปิดหมากขิดเสิร์ฟครกอยู่พี่น้อง ปิดหมากเผ็ดนั่นแหละเนาะ ส่วนเฮาก็ยืนยามพี่น้องเอ้ย ผู้ที่กินตำหมากหุ่งมื้อนี้ก็มีห้าหกคนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้แม่นเฮาอยู่เฮือนลุงเนาะ อ้ายสุริพลเฮากำลังตำแจ่วเนาะทุกคนเนาะ ส่วนอ้ายผาเฮากะคว้าปิ้งไก่เนาะ มื้อนี้แม่นคนที่มากินตำหมากหุ่งนำกะหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ กะมีเอื้อยพัง อ้ายสุริพล อ้ายผา บ่าวคำงา แล้วก็อ้ายขี้เข็บเฮาเนาะทุกคนเนาะ และกะสาวมีเนาะทุกคน หลายคนอยู่นะกินตำหมากหุ่งมื้อนี้ จัดไปเนาะพี่น้องเนาะ หมากหุ่งกะหมากหุ่งอยู่เฮือนลุงนี่แหละพี่น้องเนาะ ลุงปลูกเองนะ ลุงกับป้าปลูก เสิร์ฟเครื่องปรุงเนาะพี่น้อง เครื่องที่เฮาเสิร์ฟกะมีหลายแนวอยู่นะพี่น้องนี่ บัดนี้ก็เสิร์ฟมะเขือคน <laughs> มีปลาแดกแล้วก็น้ำตาลเนาะ เครื่องปรุงเฮากะมีพีเลอแน่ มีหยังแน่กะใส่หมดเนาะพี่น้องเนาะ มะเล่น มันเตะเอาตาอยู่แฮง
มีดเฮาพอละ
เฮ็ดอีหยังเธอนี่นะ
ปาดจนมันเตะ
อันนั้นก็แม่นเอื้อยพังเฮาเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังเอาเกลือมานะทุกคน เกลือหมด เพิ่นก็แกะถุงใหม่มาเนาะ ซอยเครื่องปรุงใส่แล้วก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาเฮาก็ไปตำเลยพี่น้อง ตำให้มันเฮาเร็วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงให้มันเข้ากันแล้วเนาะพี่น้อง ต่อมาเฮาก็เอาหมากหุ่งลงครกเลยเนาะ เตรียมตำนะพี่น้องนะ ต่อมาก็เอาหมากหุ่งลงเลยพี่น้อง ตำเลยเนาะ หมากหุ่งเฮาแม่นเฮาขูดไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ เสิร์ฟกระโตกไว้แล้วล่ะ
ไม่พร้อม
อ้ายเพิ่นหาโบ่งพี่น้องเอ้ย หาโบ่งบ่เห็นเนาะ เพิ่นว่าไปสิเด้อวะ อ๋อ อยู่ຫັ້นเพิ่นว่าเห็นละ หมากหุ่งปกพี่น้องเนาะ
พาเราตำเดี๋ยวถ่ายนะ
<laughs> อ้ายเพิ่นว่าเฮ้อเฮาตำเนาะ เพิ่นสิถ่ายเฮ้อเนาะ อ้าว เฮาก็ว่าจัดไป จัดไป เดี๋ยวเฮาตำเองเนาะ มื้อนี้หมีน้อยก็สิมาตำหมากหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเสื้อเครื่องแล้ว แล้วพี่น้อง เฮามาตำนำหลัง มา มาพี่น้อง มาเบิ่งคือ
ไปเว้ย
โอ้ กลิ่นหอมขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำลายเฮละ เป็นตาแซ่บ บ่อยากสำนิสำนานปานใดเนาะพี่น้อง แม่ครัวเฮากะ แม่ครัวโชว์ข้าวพี่น้องเอ้ย หน้าคนเลย บัดนี้กะตำแล้ว แล้วกะเทาะใส่ถ้วยพี่น้องเอ้ย เตรียมถ้วยบักใหญ่เนาะพี่น้อง เอาไปกินเลยบัดนี้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อื้อหือ น้ำลายเฮ มา มาพี่น้อง บัดนี้มาลงมือกินกันเลยเนาะ
นี่
กินกับปิ้งไก่เนาะพี่น้อง
นี่
แล้วก็น้ำเย็นๆ
มาพักนี่ แซ่บ สุดยอด สุดยอด
เฮ็ดกะย่าเด้อ
อ้าวสิ
ได้ยังกินค่ะ ได้กิน
โทษพี่น้อง แซ่บ
มันไม่กล้ากินน้อยนะ มันไม่กล้ากิน
อันนี้แม่นจ้ำเตอไก่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่เป็นตาแซ่บเท่าใด เขาขายไม้ละ 2,000 กีบพี่น้อง อยู่บ้านเฮา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำหมีน้อยเนาะ กินตำมะฮุ่งเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าภาษาไทยก็เอิ้นมะละกอ เมนูนี้ภาษาไทยก็จะเอิ้นว่าส้มตำนะพี่น้อง อยู่ลาวเอิ้นตำบะฮุ่งเนาะ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตำมะฮุ่งเฮาก็ได้ กินกับปิ้งไก่จ้ามเนาะพี่น้องเนาะ มีจ้ามพร้อมนะ แล้วก็ผักกำพู แล้วก็ผักเสริมเนาะ เฮาก็ลงมือกินเนาะพี่น้อง แซ่บ กินข้าวตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าหลายยายหางเนาะ เฮ็ดกินแล้วก็กินเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เส้นมะฮุ่งกรอบๆ เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำหมีน้อยเนาะ ใผที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหมีเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
เอาละ
มา มา กินข้าว
มาเวทไหนล่ะ มาเวท
ลูกมันบ่
ลูกเออ เอาไปหาเลย
ไปกินข้าว
เอากิน เอากินยาก
มันอายบ่
มากแล้ว
ส่งให้มัน
มันได้เพิ่นไม่อิ่ม
มาให้คนยังไงจ๊ะเนี่ย โอ้โห
หมดเลยเนาะ เอาไปเลยนะ
ฮะ
เอาไปเลยนะ
เอาตาเริ่มจางเลย
เมื่อยอ่ะ
ลื่นอยู่หั้นเนี่ยมีเนอะเนาะ อยู่นี่เนาะ ยาม หั้นเนี่ยมี
โอ้ เพื่อนหมดแล้ว
ดีแฮะ
จักแซ่บไม่แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ จนหมด
เก็บ
เกลี้ยง สุดยอดเนาะ พ่อครัวเฮา เชฟ เรื่องรสชาติบ่เว้าก็ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ จนเกลี้ยง หลังจากกินตำบักหุ่ง กินข้าวเที่ยงแล้ว แล้วก็เฮาก็มากินดีโด้ต่อพี่น้อง แก้เผ็ดเนาะ บรรยากาศอ้อมฮอบเฮือนลุงพี่น้องเอ้ย มีแต่ต้นไม้ทั้งหมดเนาะ โซน อากาศดี มื้อนี้ลมพัดเย็นโย้ยๆ ท้องฟ้ากะสีครามมื้อนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย